ซเพิ่นอยากมาซื้อด้วยตัวเองกับมาพี่น้องเยมาได้มา,มาไ,มได้ยังมามาซื้อแล้วยาวาได้ามาลองอยู่นี่ได้บ่อลองกินอยู่นี่นะบ่ได้ <c oughs> บ่ได้ไดจเจ้าน้อยบ่มีอันบมีตัวสวยไม่กาสี่บ่เหลื่อนรอดบ่ สบายดีนะสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีของบาวสิลัสโมสุขุสุคนเนาะว่าสีอยู่ภายในเนาะหรือว่าอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลนะทุกคนเนาะอ่ะมื่อนี้ก็ยินดีตอนทำข้อสูอบซองกิทูปของบาวสิลัสเก่ากระซึ่งมื่อนี้กับทุกคนเนาะว่าสัตว์ก็ได้มาหาทางผู้สาวอทุกคนคือเป็นผู้สาวโสดเนี่ยเนาะอ่าแต่ก็เคยถ่ายคลิปมาแล้วแหล,ละแต่ว่าเมื่อวานี้จะสิมาอัปเดตเพิ่นเนาะหลังจากที่เพิ่นได้เปิดใจ ไปเต็มล้อยเนาะว่าเผืนนี้มีคนโตคนลมหรือยังทุกคนเลยอ่าแต่สาสุคนนี้เนาะถือว่าจะเป็นสาสผุคนานตาดีอีกคนหนึ่งนะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวเป็นยังไงเนาะว่าจะมีหลีบูมีเดีเ๋ยวเฮากับเขาดบรวมกันติดตามไปมพร้อมสกันเลยทุกคนโอ้โยสบ,บายดีสบ,บายดีสวัสดีทั้ทงน้องนวลตาเพิ่อนเออมาเทนี่นี่เป็นเื่อนนาจเธอที่สองบอกเน่ยเธอสองเธอสามและเป็นนี่ เนี่ยเขาเป็นผู้สาวเนาะเออให้ไรซะมาวันนี้เพิ่นให้งามขึ้นสาวตา่างกันนะอย่าย่องเขาแมวเอาื่นไดนมีความห่ากันจ้ะบ่บ่ฮะเฮาอันนี้เฮาแบบแบบอะไม่ค่อยทุกเบียดตีเขาก็บ่ได้เมื่อเกี่ยวเอาเงินให้แมียจ้างคนเรียบร้อยเลอะไม่ได้ทุกเบียดเลยมันก็เลยแบบอ่าเรียกเบิ่งแบบคือแบบเบิ่งถูกเบียกไปไรทุกงมวอนั่งนั่งกินน้ำกินแมน แตงกินต้องกินนะฮะเงื่อนไโทรศัพท์แต่ละมือที่อยากเขาก็คือแบบถ่ายคลิปแล้วก็ไปส่งเครื่องบางที่ลูกค้าก็มาเอาเองคือว่าค่อยถือแกะพอปายในค่ะแม่ก็เลยแบบงามขึ้นอ่างามจัเลยเลยแล้วเป็ดยังไงทงานแบบนี้มีผู้บ่าวมันเข่าเราบ่ไม่มีเลยคือว่างามงามคือว่าบ่มีผู้บ่าวใชเขาก็บโอ้โเป็ดย้อนหยางเลยบ่ เขาบอกมักคนงามบ่ดูอ่าคนงามอี่ารายใจบ่อาจจะเขาเพิ่มพิธีเขาแบบกระลอกกระแล็กคณะเบิรงคือบูจริงใจประมาณนี้เั้งเขาเขาเป็นคนที่แบบคนขางคิดดื้อไงคนคนคิดดื้อแมนเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบสันหาแต่คำว่าอะไรเขาก็จะแต่ว่าอารมณ์เขามันที่แบบว่าอ่าชดใสตลอดนะอืมแบบการอะไ ทะเลกระล่อนป้อนแป้นประมาณนี้นะเบิรงคือบ่นจริงใจที่บอกบอ่เออเอออาวเด้อบ่กล้าจีบอ่าอ่าน่าจะประมาณนั้นแต่ว่าคนที่ดดูนะฮะจริงใจสุดแม่นมีหยังมาฟ<ะ>ันธง,งกว่าจริงใจสุดนี่ก็มีหัวใจนี่แหละ <laughs> หัวใจนี่แลออหละอ้าวเฮาซื้อเวลาเฮาแข็งใจะเฮาจีบห้าหา้หา,หา,หาเป็นผู้เดียวเลยหรออ่าคือที่ผ่านมาเคยมีแฟนเลยอ่าแมนแมนเฮาก็เคยมีเดี๋ยวเฮาสิฮักแต่ผู้เดียวแล้วก็ แต่ว่าสีดีกว่าสีรวยกว่ามันยังเท่ากับว่าได้สวดปุ๊เป็นเป็นยังคือเลยใช่ไหมครัคนเก่าเขาฮะเนี่ยเขาช่วงนั้นเท่าแบบว่าเหิบงานอยู่ไทยเลยเท่าแบบว่าบม่ค่อยได้ดูแลตัวเองคะเรีว่าช่วงนั้นกับแบบเพื่อนเพื่อนแน่แล้วกันเท่าชีทุ่มเทแบบใช้เลื่อนนะอยากให้เลี้ยวไวๆนะอยากอ่าอยากมีคนสมเร็จในวัยอายุนุ่นนะคิดตอนนั้นก็คือว่าแบ่ได้คอยดูแลตัวเองมิเตแบบว่าเอออาบหน้ามีพรมยังปกติแบบบ่ได้ท่าแบบ แทบจะพูดจกเครื่องสำอางเลยฮะน้าเจ้าแม่ตัวเองมุนมองแม่เนี่ยประมาณนั้นแหละผิวยังกระเข้มเนาะคนเขามันมาได้แต่งมาได้ยานมาการเที่ยไหนอ่ะเขากับแบบนี้ผู้สาวนะโอ้เขานอกใจปะแม่แม่แล้วเขาก็เลยแบบหับว่าได้เขาก็เลยแบบอ่าว้ากันด้วยดีแล้วก็ขอเลิกลากันแล้วเราทำส่วนตั้งแต่ตั้งแต่อ่าตั้งแต่ปีใหม่จะเข่าปีละปีใหม่ชาคนรือปีใหม่ลาวเลยวะศุกร์ ปี่ไม่แบบใกล้สิมหอดห่่แบบแเด่นาแบบซ้นปีขนาดอ่าสากุลพี่น้อเลยช่คบรอบปีเลยได้โสดกัชิได้ใบย่องยอเลยสดเกินไปชิได้ใบยงยอแล้วคนนี้มือมาโสดจิกเกือบปีเลยเนาะอ่าโดยามือก็ยังสดอยู่ยังสดคือกันเอลาเปิดใจไปคือว่าลายมือลายสองหลอย่างนะมีอคกแ่น้าจะมมีมีคนเอาแล้วมั้ แม <Man S 2> นบ่ะอาจะมีคนเอาเลย้ว <Moment. S 2> แมนตัวเองไลค์คนล,ลมบ่บ่แม่เนี่ยเขากาอ่าทุกท่าเขาตอบซาเขากาเขาจะเบิ่งคลิปเขาจะเบิงเ่งแนวทางการแบบว่าเฮ็ดจังไดให้มันปิดการขายอะไรเนาะจะเขาจะเบิ่งพวกนี้อืมอ่าเขากาจะตอบซาแบบว่าเขาก็อยากขาดตอนน,นคะคะเ้างได้เบิง่งเขาจะเบิ่งให้มันจบคลิปอ่าชิบูยูทูบแล้วก็ชิบูร์นมันจบคลิปแล้วก็ค่อยมาตอบเมื่อหันแล้วก็เบิ่งจบคลิปเขากาชิมาอัดคลิปถ่ายคลิปของเขาแล้วก็ชิโฟดคลิปเขาประมาณนี้เนะกะจะเฮ็ดแบบว่าตอบเซา เป็นสาเหตุที่บ่ค่อยมีเวลาโรลงกับผู้บ่าวแมนเพราะว่าเวียกเข้ากัคืออยู่ในโทรศัพท์ดีทุมเทมาทางการทางเงนก่อนน่าแมนๆถ้าชุดว่าเข้าเป็นลูกน้องเพิินเนาะเฮาจะแบบเว็ดงานแต่กลางเว้นแมนบอกกลางคืนเฮากันจะมีเวลาคุยแบบน้านั่งู้บอกผู้บ่าวเประมาณนี้ได้คุยเต็มที่แต่ว่าสําหรับเฮ้าเป็ว่าเฮ้าเฮ็ดงานในว่าตลอดอีกี่ชั่วโมงกับโทรศัพท์่ามันคืองานของเฮาเองนะเฮ้าเลยแบบบ่ค่อยมีเวลาต่อ เขาเลยเรียกว่าโสดเนาะเมนเมนคือเขาคอยดีเป็นคนหน้าตาดีผู้บ่าวนรดีโบแค่ดอกโบทักเขาโบเมสนใจดิเซ็ตว่ากับหน้าตาบริบริโบสนใจว่าเมนตี่เป็นโบโบโบเอาโบเกลแต่ว่าอันมันอยู่ที่เวลาครับผมือว่าเวลาต่อเซ็ตเวลาคุยกับโบคอยไลน์อาจจะเป็นสาเหตุที่พาให้โสดพี่น้องเลยเนาะ คือนอกเป็นคือว่าออนไลนวุ่กันมากเป็นสาวเมคาออนไลน์ก็เลยตอบแซทลูกค้าเป็นรักเนาะไม่ค่ะเอาประอยาดก็ลักลากก็คืออยู่กับทัวร์ัพท์าบมาเองเฮ็ดได้สบายดีมันไกลเอหาดมือช่เขาวดูข่าวดาวเละสิได้คมูได้ขี่นึงมูสบัดเี่โสดค่าวปีมในใบย่อมย่อไปเลยถ้า่มีคนเอาด้วยน ถ้ามีคนเอาก่อนจะหอดปีใหม่นี่ที่เอาอใจแล้วเนาะที่เอาบ่อนเลยเอาเมาอิลีได้เอาเมาอิลีเมื่อไหร่เมาแต่ในคลิไไปไ,ไหนเอาได้เอาแล้วถ้าแบบว่าคนนั้นเขาออกมารถดูแลเขาได้ขอคนดูแลได้คือพร้อมเอาเสมอพร้อมเสมอจะกลายเป็นคนที่แบบว่าหากักษาในคำเบาเนาะบอกคำใด,ดอะไรคำนั้นแม่ต้องจะโฟกัสในเรื่องคำเบา <chat> จะจะบ่มากให้ตัวเองเสียความรู้สึกค่ะนะตัวเองเสียความรู้สึกเรื่อยๆแล้วมันรู้สึกว่าเข้าน่าจะเบิดอทางตัวเขาไว้อือันนี้เขาก็ถ้าไฟชิ้เขามาหาเขาเนาะเขาก็จะบอกเลยว่าอ่าต้องว่าอหยองให้ความหวังเขาก็แบบอคุยก็คุยคุยไปคุยไปย่าวแไปว่าให้เขาดีใจแล้วก็ว <chat> ่าให้เขามีความหวังนะพอะหอนมือปุ Drake ๊บเลยเฮ็ดแอลบ่ได <chat> ้เลยเขาแบบอ่ามันจะเสียความรู้สึกแล้วเขาจะค่อยๆมบื่ักางในในตัวเขาค่นะแอ้วรกก็ วอาแทตัวเฮตแทได้แมนถ้าแบบอ่าบโบฮูอ่ะอ่ามันชีเกิดยังขืนกระแคร์าต้องว้าเนาะแบบคุยกันไปปกติแอปผู้ลบาวสาวสามีคือแบบยกตัวอย่างแบบเมื่อนีชิมาหาคือมาก่อนบ่ต้องมาหรมันบล่อ่าแมนต้องให้นัดมันนัดงานมันบ่แมนถ้าว่าวชิมาก็คือมามาลดมันบ่หรือว่าชิซื้อนี่ให้ก็ซื้อมาลดบ่ต้องบอกลงหนามันบ่อแมนแมนแบบนีเนาะแมนก็ดีคือกันได้ประเทศแบบแวสัันมันกระห้ซว่า แบบการซสื้อผ้ายะนะมันดูอ่าแห้รู้สึกว่าเออคนคนนั้นเขาหากักเขายกตัวอย่างคืนอ,อมามาน้องมาหมักใบวายแบบเอออย่าเช่นแบบแมืออื่นเนาะเสื้อเสื้อให้ตัวนึงเนาะแบบมืออื่นมาเหิะไม่ได้ยินที่มันบอกอ่าแมนมันก็เสียความผู้สึกอเหมือนบบลบบแบบอ่าน้องกตรู้สึกความรู้สึกแบบมีอย่างที่แบบคาดหวังเป็นคนที่คาดหวังมีนะแต่พว,วาผู้ผผอื่อตนตัวเองเหตุตัดตามนี้ได้บ่ได้คือว่าแบกขั้นนั้นของตัวเองแมนเท่าเขาแบกขั้นนั้นยีเล้ว มันนองมันแพ้เห็ดติงไม้ตัวใครคือแบบเขาพาตัวแม่คือเขาชิลงพื้นนี่มูให้ยังย่อมแบบเออว่ากูชิลงพื้นอะ่รนั่นนี่คือแบบเงินอเป็นท่ายล่างคือเขาลงเลยนะยั่งมว่าตัวเองชิคายได้หรือขายว่าได้เพราะว่แม่มูเกายังคิดเออมันกระสากติดเนาะเออมูจนเท้าอะไรบางทียั่งยอมเนาะอ่าแม่แบบถ้าเบาเลยคือแบบเห็ดปึ๊บปแบบลวนแล้วมายากมอยากถ่ายเองนะมาประมาณตัดสินใจไวแม่จะ ไอเฮดโลดแบบรู้ว่าอนาคตไมเป็นจังไรน,นะเป็นคนประมาณนี้แต่ก็ถ้าเอาเฮ็ดแล้วมันผิดมันถือทากับเป็นบุญเลียนโอค้คือน้องทายคลิปมาหลายครั้งมาสิกะมีกูแอดเข้ามามาคุยกันมีมีแบบเพื่อนกจ,จะคุยจะคุยน้ำมือสองเหมือนแล้วเแบบจค่ะปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ก็มีน้ำมก็มีอยู่เน,นาะแม่นก็มีเป็น,ปนคนลาวคือกันมลเรียกว่าอะไรอ่าจะคนลาวคือกันนี่แหละจะนั่งพิเศษกับ จะจะมีแบบคนไทยคนอื่นยางกันวันก็มีผ่านทวิตทูบนี่ก็มีคือกันเนาะมีบอกแบบว่าตั้งแต่เปิดใจกันเปิดใจมานี่ยลมหอดปัจจุบันเนี่ยมีมีมีบอกเนาะเราเปิดใจใจเปิดายนี่เนาะรอบสองอะไอันนี้มาเป็นมาเป็นอีรอบสองยังหอดปีบอกยังบอกยังปีอีกบอกกี่เดือนนี่เนาะอีกนองกี่เดือนคือปีใหม่นี่เนาะไม่ คือคุยที่ผ่านมาเนี่ยเขาเงียบหรือน้องเงียบอ่าบางทีเฮาการ์ดซีแบบว่าตอบแซดข่ามมือแล้วเป็นก็เงียบเลยโอ้ตอบซาเนาะแมนท่าตอบซาตอบเขามมื่อแล้วเป็นก็เงียบไปเลยประมาณแมนแมนเราไปเสิร์ชก็เคยเป็นพี่น้องเลยเนาะคือช่วงนี้ก็โดยเฉพาะก็คือช่วงนี้แหละเนาะช่วงนี้แหละเงียบว่ะเป็นเทียาเก็ตง่ายบางทีอาจจะตอบซาการ์ดซีก็ได้พี่น้องเพื่อนก็เป็นในค้าก็เข้าใจพี่น้องเพื่อนเนาะก็ ตอนเรียลูกค้าก็ต้องต้องไหวนอนาะท้าตอบซา,าเขาก็สิเปลี่ยนใจไม่ไม่ไมต้องท่านควันคือว่าลูกค้าคือรายได้ของเขาเนาะแมน่แมนม,นมนอืมโดยโดยอ้าวพี่นา้าเออตอนนี้ปัจจุบันฐานะน,นีก่ก็นสวดบนนอคือดูได้สวดจ้าหรือมีคนจองแล้ว <ผม S 2> ครัำว่าสวดนี่อยากมีแฟนน้อเขาอยู่บนนี้อยาก็อยากแลนอนอสิคามปีเลยหนาวเพราะว่าอะไรได้เอ้ยอ๋อยังได้ผมกับคนยังไงอ๋อโซคุมกัร เนี่ยเข่านาหนาวแหละน้องคนว่าถ้าเป็นไปได้ในผู้ลมผู้คุยกับจีไขแน่นๆเนาะเนี่โทรศัพท์มีเครื่องเดียวเราใส่อ่ามีสองเครื่องแต่ว่าเครื่องนั้นมันเอาไว้มันแบบมันเทศอย่างไรมันค้างนะป้าเไม่ได้ใช่ใช่เครื่องนี้ไว้ลงกับเอฟซีเครื่องนี้ไว้ตอบแซนลูกค้าเอแม่นมาเป็นเครื่องนั้นมันแบบมันค้างนะมันย่างก็ได้ย่างยากอ่าสองเครื่องเป็ว่าซ่อมเครื่องเดียวใหแหละว่าก็ได้ใส่ก็ใส่บรสษัทวัดกนใดเนาะแม่ อ่ามันเป็นชื่อเดโนมันเป็นแอนดรอยธรรมดานะมันในความจำเต็มอย่างเต็มมันก็<ม>เ,นเลยกดปุ่มปล่เลยบางทีก็ก็เลยไม่ได้คอยจับถ้าปุดคลิปประสิเราคือน้องวสอดปัจจุบันนี้เนาะ,ะถ้ามีผู้สนใจถา้าเอฟซีไหมเอฟซีเก่ากระเดแต่ถ้าคนหนักเด็กมาลินมาเทียดังดีชนะได้ยินดีต้อนรับเสมอยิน,นดีเนาะโ,<ด>โอ้ยันบอกไหมาปกติไม่มีไหมาเนใจอ,อยากใใจอยากให้มาอยู่บ่ ก็อยากให้มาแล้วเนาะอยากให้มาเยี่ยมมายามคือผู้ที่ร่มผู้ที่ผู้จักที่ผ่านมาก็มีมาป่วยอยากมาหลินนําก็มีอ่าวนมากก็มีแต่คนนว่าแลวก็เหตุบ่อใดก็มีผู้ว่าอยู่ยเนาะเมนมีผู้ว่าเลยแม,มีผู้ว่าวลายว่าน้ำมาแต่ว่าเป็นว่าแลวก็เหตุบ่อใดคือก็คือเขาว่าแหลถ้าเว่าก็มาเหตุบ่อใดแล้วเขาอยากมีเงียบใจหน่อยนึงเพราะว่า<อ>เขาเแบบวแบบแบบ่าเขาซึ่งว่าเขาผิดหวังนะ แบบเพื่อนสัญญาแล้วเพื่นก็เฮ็ดอย่างบ่ได้นะความหวังแล้วถึงบ่ได้เมันเป็นแบบคนบ่จริงเนาะแม่แม่นแม่นก็แล้เห็นบ่ได้แต่แต่กคำเบาเนาะแม่นอ่าน้องกับโบได้อยากแบบว่าบ่ได้อยากให้เพื่อนแบบอยจะไขอย่างเข้ามากไม่ดรบาร์ขอให้แต่แบบว่าระเฮ็ดได้อ่าช่วเราคุยกันไปเนาะมันแบบอ่าแต่ว่าเราต้องว่าอย่างนะแบบคุยปกติเราต้องว่าว่าใช่ไหมนั่นเราต้องว่าใช่ ก็คุยกันปกตินอกจคุยน้ำตลอดถึงจะบ่อหายยังบ่อเราว่าเสียหายก็รมอยู่แล้วคุยอยู่แล้วเนาะอ่าแมนแต่ว่าถ้าแบบอ่าคุยเข้ามาปุ๊บแบบว่าแบบว่าหายเขามีความว่างในแบบว่าฮอนมือแล้วก็อ่าฮอนมือแล้วก็เบี้ยหันเบี้ยหนีนะนอกจาจะแบบอยากเงียบๆใส่นิดนึงเพราะว่าชื้อตัวเองผิษวางนะเออประมาณนั้นพิษวางคือปูว่าวกับเห็ดเห็ดบราไ้เนาะอ่าด้วยงอกจะซื้อแต่เห็ดบราไนอ่าหรือว่าพื้นยานว่าทาม บอกว่าว่าอยากให้ปัจจาน้องบ่ลมว่าคนผุดไปไหนเนาะยันท่าบอกเสนอมาให้ปัจจายให้พัดยันนองบ่าหับโทรศัพท์ยันนองบ่ลมก็เลยว่าเหตุผลนี่ขึ้นมาเม่นอาจะประมาณนั้นเนาะเอาเห็นเป็นข้ออ้างบอเอาเห็นเป็นข้ออ้างในการอารมณ์เนาะได้หับโทรศัพท์ได้ลนกันเนาะไม่ใช่น่ะอาจจะไม่อาจจะไม่เห็นเนาะแต่เมื่อกีน้องทักเขามาว่าอ่ะสบายดียังถามเขาถามเขาหนูก็คุยเร็วแล้วเอพี่ทักมานอนกับชวนคุยบ่เรือมีแต่เพิ่น วนคุยกันน้องจะชวนคุยเป็นบางเวลาค่ะช่วงว่างน้องบอ่าบ่มีคุยลูกค้าน้องกาจีชวนคุยไปเรื่อยแต่ถ้าแบบมีลูกค้าปุ๊บเพิ่นถามค้า้องกาจีตอบค้าแล้วน้องก็ไปตอบลูกค้าอ๋ออ๋อันนี้อันนี้กับเอฟซีหลายคนก็เคยว่าเคยว่าวชูฟันเนาะเป็นยังไงเนาะว่าแบบผู้สาโทรเพราะว่าเดี๋ยวเตอรค่ะค่ะแต่่าแมนยูนอฟแล้วแต่ว่ากับคนอื่นนะนะคนเจอว่าวี่าอย่างมาเจอหลายคนอย่างเนี่ยแซดมาไปตอบค่ามาคำเดียวแล้วหวั เรียกเลยมันจะคำสิทธิ์ตอให้ยังเหรอนั่งเชีนแบบมาเลาเบาเยาวๆเนาะแบบผู้สาวก็ตอบค่ะหนางเดียวชนะจากคนไทยนะบอกว่าอาบังคนกันดับจะพิมพ์ภาษาไทยโบกิงประมาณนี้ก็มีมันก็มีหลายเหตุผลนี่แหละโอ้โหเรแหละคืออ่านอาภาษาไทยบปแตกกับบทการสิทธิตอบก็มีเนาะอ่าแม่แม่คือยังตัวหนูเองมาบางขำน้องกันยังอ่านบอกเแม่แต่แต่น้องอ่านออกแต่ว่าพิมพ์พิมพ์จะบม่ค่อยชัดภาษาไทย สลามก็คือกันเนาะกับภาษามันมันจะลายกว่าอยู่ลาวได้ตเวลาใส่เวลาแบบอายู่น้ำมูกัแบบอยากพิมันนี่ไปไปที่อ๋ไม้มันเว้าได้เนาะไปอยากอายต้อวบาเทากระิ่ตอบฉันฉันเออเวลาอยู่กับมูกับาฝูงเนาะเวลาอยู่กับมูกคืออยากอายมันหรอกคันบอกบอกไม่เอาเนี้เออเมียนก็อยากอายแล้วเนาะโอถ้าอยู่คนเดียวแค่นี้ก็จะตอบได้ไทยนะบอกคนเนาะเออาแบบอย่างเขามันใดที่เขียนนะบุหูกะจะวอาใช่ไหมอย่ามันก็จะขึ้นเนาะแต่ว่าเวลาอยู่น้ำมูกเนาะชิตอบใช่ว่า ซาละอย่างวะงงเลยกะตอบไปตัวหูสักประมานี้สำหรับน้องเองนะคนอื่นน้องไม่ต้องเขียนได้ใช่ไหมไม่แน่สำหรับน้องนะทีเขียนไปมั่วนส่วนพื้นบรอ่านหมอนพี่กาวนี่เป็นพี่น้องเลยเนาะอาจจะเป็นย้อนปัญหานี่เนาะบาสิลัดเกี่ยวโดยสาวลาวเยตอบเพิ่นคำเดียวเพราะว่าเนื่องจากว่าอ่านบทเก่งไหมใช่ไหมอ่านบทแตกบทถูกคำศัพท์อะไรไม่เนาะคือจะน้องน้องก็อ่านได้ อ่าอนเตะทุกครับทราบแต่ว่าเขียนนี่จะเขียนจะเแก้ได้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แม่แม,ม,ม่ที่เอาอ่านอ่านได้แต่ว่าเขียนี่อาจจะบูถืงก็มีเน,ะนาอะอย่างเงี้ยถาอ่านของม,มือเขียนมันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทีแรกเลยจะเป็นยังไงที่ไปใส่ยี่ป้อมมันนี่นะก็แรกวันไปส่งเครือ่องแล้วลูกค้าใช้มาเอาเองก็เลยนอนนอนนอนอยู่ห้องที่เตานอนเบอร์ชิบเบอร์เงงไป เหตุตะคลิปแล้ววันี่นสองจะเหตุลงสองแล้ววันไหนแมนจะเห็ดลงติดต่อกับเห็ดลงเพจจะบอกเอาคลิปช่างนุ่ปัจจุบันนี่ขายยังปัจจุบันนี่อ่าอาหารเสริมสามพุขา้วก็ชบูชบูเขายังบอกจะออกไวๆนี่แหละขายตัวนี้เป็นก่อนสามพุขาพวกคนขายหลายเนาะเมนเป็นสินค้าทุณยังแห้งในตอนนี้งานเด็ดขาดไม่ได้สินะมันบอก ลูกค้านี่ยาก็ได้ลูกค้าแม่นแม่เพราะว่าทุกมื่อนี่ข้าเจ้าจะยิงแอดแม่นข้าเจ้าจะยิงแอดแล้ยข้าเจ้าจะขายดีแต่น้อกเวลาอ่าน้องคิดว่ารายจ่ายน้องมันจะเพิ่มขึ้นนะน้องก็เลยแบบอ่าโบนิสดีกว่าแบบพูดขายปกติดีกว่าโอ้แบบเอาโทรศัพท์ยิงก็ได้แหละน้องยิงได้สปอตคอมโทรศัพท์ก็ได้เนาะได้ได้แต่ตรงเฮียดอันนี้จะเฮียดลายเตอร์ ถ้าน้องไปเฮียนน้องก็ต <developed pain> ้องเสียค่าเฮียนักก็เสียยิ่งเอ็ดก็ต้องเสียเงินอีกอ่ามีหลายอย่างแต่นาะน้องก็เลยเลือกที่ขายว่าอ่าขายพวดขายปกติซะโอ้ดูดูดูคือสามหกหานี้ปัจจุบันนี้ออเดอร์เมื่อหนึ่งม้จัดจัดออเดอร์ที่นั่นมันมันขึ้นตามมือเลยเป็นบางมือเนาะโดยแม่นบางมือก็มีอยู่หาหาบ้าน หาบ้านบางมือกับบ้านหนึ่งมังมือกับบุีคจัดบ้านมางมือกับซองสามบ้านประมาณนี้แปลว,ว่ามันมันขึ้นอยู่กับคลิปนะคลิปที่น้องพูดว่าน้องว่าเป็นตายักซื่อมันมันอาจจะขึ้นกับคลิปมั้ง<อ>ประมาณนี้ขึ้นกับคลิปเนาะเอาโโรโฆษณานเนาะอ้าแม่แม่แม,ม,มาค,คลิปอะไรมันสีดึงดูดมันบออ่อ่านั่นแหละก็จากน้องเองน้องบริยิ่งแอบนอนน้องแบบจะใส่ความพยายงมล้วนล้วนนะคนที่เขายิง่งแงดเขาจะคายดีอยู่แล้ว เพราะว่าเรือไปเท่าไหร่มันก็จะเห็นเหมือนบอลยิงเอทมันก็จะขึ้นสีโอ้ด้วยก็เลด้วยด้วยจาองนี่เป็นตัวแทนดูป <net> ัจจุบันนี่เนาะโดยเมนเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนเป็นอะไรเอาไปกินเห็นผลเห็นผลหีือ่ลเนาะอ่าลูกค้ารีวิวไฮไลท์ดังใกล้เห็นผลดูลองบอลสิลัตเอาอะไรบอลสิรัตยังหูเลยวะลูกค้ายังห่จักเมนรีวิวหลายสินค้าตัวนี้มันดัง ขนาดไม่ลิม่าก็ยังมีขายคิดเบ้างแตามันขายก็มีบวกตัวมีแต่เฉพาะมาด้ลิม่าต้องกินแต่ได้ลิม่าดูเมียนึงมีขายแต่ก็ขา,ขายราคาเดียวกันอ๋านองก็ยังงงป่าชิมค้าตอนนี้จนแวร์ลิม่าจนเอามาขายเลยโอ้เป็นกล่องหรือเป็น,น,นอะไรเนาะอ่ามันจะเป็นกล่องเป็นเป็นเนน<อ>ม็ดบวกเมียมนทั้งในมันจะเป็นเม็ดมี4เม็ดมันแต่และทั้งในมันจะเป็นฝุ่นถ้าเป็นลูกค้าตามประเทศก็ขายส่งคือกันบ่เนาะ น้องจะส่งได้บ่น้องกับบุกเกซซะด้วยแต่ว่าอยู่ไทยน้องส่งได้เพราะว่าโอ้แม่ก็คือไทยนี่แหละภาษีอ่าไทยน้องจะตัดเป็นเดือนเอาเพราะว่าทุกเดือนน้องจะไปฟังไทยผ้าน้องไปไปกวดไปกวดสุขภาพไปก็ไปห้ามยาทุกเดือนนะน้องจะน้องจะสชงเป็นเดือนเอาแต่ว่าเมื่อไรไปไทยแล้วก็หับส่งอ่าโดยถ้าลูกค้าคนไทยถ้าเขามาน้องก็จะแจ้งว่าวันที่นั้นวันที่นี้น้องจะชี้ส่งโอนเงินไม่เลยกั คนเล่าเองนี่แหละเขาจะู้จักเขาแล้วเขาจะแบบอุ่นเขาคนซอยแม่แต่วอาจจะมีเนาะหลายห้านหลายคนหลายขายเนาะแต่ว่าเขาอุจจักกัรเขาเนาะเขาก็มาอุ่นเขาแม่ทุกเมื่อนี่แบบแยกลูกค้ากันนะมันได้ก็คือต้องว่าแหละคนเขามีแอกเขาจะมีลูกค้าหลายตัวว่าแหละยังไงกับฉู่การบริการอะไรแบบเนาะการบริการการตอบแชทการในอย่างต่างๆเนี่ยคือสินค้านอกนี่เขาออกมาเบิ็งได้บ่ได้เลย ม <Scroll S 1> เขามา่คอกนี่สินค้าที่ขายทุกมือนี้แม่แม่จะจะเป็นอะไเกาะสามภูเาแม่สามภูเาสื้อแบบแตงเดลสายกตทั้งนั้นเลยทั้ดนั้นมันจะมีชีเม็ดเป็นเลยนี่มิสันกันบุญน้ำมันจะเป็นเม็ดประมาณกินซีเม็ดกินเธอหนึ่งนี่กินจต่เม็ดอ่าเม็ดเดียวคุ้มเบิดคืนแล้วถ้าซาลูกค้ารีวิ่งให้ได้เม็ดเดียวคู่ น้องก็เคยลองในตอนเสียเอามาขายลองลองลองทรงส่งกินแล้วเบิร์กแบบมันดีดีว่าแบบอ่าเป็นคนที่แบบว่าจะลองก่อนนะนะยิ่งกินกันได้ใช่ไหมได้ได้ลองก่อนแล้วก็จะเอามาขายแล้วนองก็จามาลองก็ลองกินลองเบิร์กปรากฏว่าปรากฏว่านอนไขวมีมองลงแต่อินส่วนซาบนะเห็นผลแท้นาะเห็นผลนนองเคยกินแล้วลูกค้าน้องก็มาเรียใไ้หลายหมมา าออนไลน์กยคือสินค้าที่น้องขายในปัจจุบันนี่ก็คืออาหารเสิร์ฟมั้นะบรัอาหารเสิร์ฟสูงกำลังดุดันนะครัอ่าถ้าว่ามีเอฟซีเห็นญี่ปุ่นอยากติดต่อสื่อนี่ติดต่อได้ทางไหนนี่อ่าติดต่ออ่าเบอร์โทรก็ได้หรือว่าไลน์ก็ได้มีเบอร์โทรไลน์เฟซมีบอกทางเฟซมีติดต่อีกยังไงมั้งมีเบิร์เนาะโดยอ่าเดี๋ยวสีเอาขึ้นให้เพื่อว่ามีลูกค้าฝั่งไทยเนาะหรือว่าต่างแขวงสนใจสีนะอ่าอยากอุ้นนุ้นซอยนะ ลูกค้าาต้กจะกิดเข้าานวันที่19น้องส่งเนาะที่19สิกังไทยแตส่ีนี่สำหรับฝั่งไทยเนาะโดยโดย19 19 19ทันวาคุณแม่19ชิมานี่19เลยม่น้วันที่เท่าไหร่มื่อนีไ่้วัที่16พี่บอกเอาเอาบันกเอ้ายันดีก่ทุกคนบันทึ17 17เนาะหนึ่งจังหวะทางบอสเอร์็นคนออกคลิปด้น แม่ค้าก็ลงมาแม่ค้าวันเดียวพีสิบเก้าแน่กะสองมื่นโอ้สีฮอตแหละพี่น,น,อน,น้องเห็นเนาะเอยากกินแต่ฝัง่งไทยสนใจสินค้าของน้องเพิ่นคือน้องเพิ่นวาเนี่ยเป็นอาหารเสริมแน่นมันมันวัให้หสำหรับทานทรายเน,นาะเนี่ยมันบวัวให้แบบ่นสูงไว้กินกันได้เวลากินแล้วมาันจะาค่อยๆอ,อา้มค่อยๆมานะมันแบบมาจนใจสั่นจนร้องดูไม่ได้ อ่าสาิบนาทีสอนาทีแมนแต่สำหรับน้องกินนะประมาณสักอ่าสิบสิบแปนาทีน้องก็หู้ซึกแหละเป็นสำหรับผู้หญิงแบบปิ้งถาดนอนบนวันยอะไรมันจะเห็นคนไว้นาจ้ะ คือกินแล้วกระดังลมสาวสักคนเนาะคือคือคือกินนี่กินเป็นเม็ดเลยมันบอกถ้ากินเป็นเม็ดคือควเห็นผลกินยังไาต้องอาทา้งนัยมันชีเป็นคือยาคือยาปีเดียวเขาก็จะถอดเม็ดมันละกันชงใส่น้ำกินนั่งนั่งยังก็ได้บอกเมนนั่งยังก็ได้แต่ในหน้าวันกินชงใส่น้ำหวานมันจะได้บุกุมถ้าชงใส่น้ำเปล่ามันชีขมชงใส่พวกแอลกอฮอล์ยังก็ได้เบลดพวกกรบชับแบบซี่นี่ผมได้บอกได้เบิร์ดต็มเลยก็คือแบบนั่งยังก็ได้เนาะแม่เพียงแต่ว่าน้ำเปล่ามันขม โดยน้ำเปล่าเราให้กิเช่นในบ่านน้ำเปล่าเรากินแล้วมันเจอว่ามีผู้ที่ยังบ่เคยฮะนะอยากผู้วิธีฮะนะฮะเพื่อนเกษตรไปลองใช้ลองเบิร์นนี่เป็นสินค้าของเราเองมุลล์ทุกต่างประเทศเป็นของคนลาวเราของคนลาวผลิตเนาะแม่คนลาวผลิตคือว่าเป็นสินค้านำมาจากไทยแล้วมาจากนายอยู่เมืองลาวปรแม่ณเนาะอ่าอันนี้ย่องเกาบัวหูน้ำเพื้นเพื่อนอาจจะผลิตอยู่ต่างประเทศกีบอกแต่ว่าเป็นแบบเจ้าของแบรนด์เป็นคนลาวโอ้ประมาณนี้ แต่่าผลิตนรู้ว่าทางไหนเนาะอ่าแม่แม่เห็นพลแท้เดี๋ยวไปพพราอยเปอร์เซนต์้าของพนสินค้าคนก็นลองแล้วคนรล้องกล้วจะจังมาขายเนาะไอค่าจะนดอไข่ความสูกรล้วมีบทลงจนไข่แตกเหมือนกันเนอจนไข่องตื่นมาพ่อว่ะอีหยังว่ะว่ะบนาเห็ดเลยว่ะเอาไว้ได้เงินที่มาสนับสนุนน้องเพื่อนพี้น์โเดดเอฟซสนใจ กัดซีได้ผลที่ว่ได้ผลกต้องพิสูจน์ต้องลองนะฮะที่เลยเนาะคือน้องนกันกันแมนกันตรงจากแม่ค่าอะไรค่ะโบโบอยากในนอนเถาลองเองแมนอ่เไปนอนเพื่ออิจซี่นอยากมาซื้อด้วยตัวเองกับมาพี่น้องเลยมาได้มาได้เออมามาซื้อแล้วยาวาได้ไหมมาลองอยู่นี่ได้บ่ลองกินอยู่นี่นะโบโบได้โบได้เจ้าน้อยบบมีอันโบมีตัวสวยไม่ค่าที่บเลือดรอดบ่เอาบางทีบามาเห็นบา บ้องทดลองกินบึงมาชีแน่นอนหมดตบแม่ให้ไม่ค่าบึงน้ำน้ำหานะหวานท้อัไม่เห็นฝนเลยใช่นี่ค่ะเออไม่ฝนเลยใช่ไหมค่าแม่ไม่ค่าบม่ได้ยันยังยันลงก็ไม่ค่าบม่ได้ยันนักเาเครื่องชียนว่าเหตุฝนนะยันลงก็ไม่ค่านี่เครื่องอันนี้คุณภาพแน่นอนอ่าแม่เนี่ยเพราะว่าลูกค้าหลายคนก็สับงการันตีให้นะนะแตจะได้กล้าเวก็มีบทควาหลอกแบบกันหนอกของฟอร์มพวกนี้นะอ่านองว่าน่าจะมีแต่เพราะว่าเครื่องมันดังเล็เครื่องแน่นอนอยู่แล้วอีก สินค้าที่มันเป็นกระแสมันจะมีของหลอกเยอะแยนปัจจุบันสินค้าตัวนี้นี่กำลังมาแห้งกำลังมงแม่แม่กำลังมาแห้งในตอนนี้มีมีวิธีเบิบอกว่าอันใดของปลอมของแท้อ่ายังจับของปลอมมาได้เลยยังจับมาได้ปะแม่ต้องเป็นจากของแบรนด์เขาต้องจับแบงเองเนาะน่าแม่เนี่อย่างตัวน้อยน้องกระหากระปินตัวแทนเพิ่นประมาณประมาณเดือนนี้แหละ S <S อ่า hmm. เพราะว่าเพต่อตอนนั้นน้องก็ขายแบรนด์น้องดี <tamam. S 1> แล้วก็บัดน,นี้อ่าน้องทําเฮดเ็ดแบรนด์น้องเฮ็ดแบรนด์ให้ลูกค้าด้วยกันตั้งโรงงานเข้าก็แบบว่าอมีคนเฮ็ดแบยนลายนะคิวมันยาวนะสู่มนก็เป็นโรงงานเขาก็บบาเ,เลย,ย,นะเนะย,ย,ยจับตัวนี้มาขายถ่าอ่าสองกล,ล่องในราคาเท่าไหร่น้องล่ะคะอ่ากล่องนึงจะแส0 0ก้มีโปรโมชั่นปะบมี่เงียมานโปรโมชั่นอ่าเพราะว่าน้องก็กินหน่อยอยู่เด้วยค่ะถ้าเป็นสบู่น้องเองน้องจะจัดโปรตลอด สองกล่องนี่นก็สามแสนไปสามแสนสามแสนแปดอสองกล่องสามแสนแปดส,<อ>สามแสมนแปดเป็นเงินไทยบร้หลายเนาะประมาณหกร้อยหกร้อยที่วัาลูกค้าตางประเทศกับตาคือดูไยเดียเคยมีชื่อ,อมาเนาะ สินค uh, ้าท uh, ี <dans es> oh. so ่ย่างเนากสิบเมนบานี่เนาะนไดู้ได้เห็นโซเชียลเนาะเดียวลุงสิมาสนับสนุนสาวหนุนตาสาวหุนตาพี่เลยขอให้เราเด้ปังจะได้มีเงินไปซื้อดังิมดังอ่ยากิกลับอ้านอ่ตั้งใจว่าอยากงงามขามปีนะท่าสิ้ามีเฟนขามปีขอให้งามขามปีสักคือบองามเลยเนาะ น้องซื้อเวลาน้องยิ้มน้องโมยใจน้องซื้อเวลาน้องยิ้แดังๆน้องมันดังหายเลยจะเสริมดังแม่นแนมตั้งใจแบบเดือนนี้แบบคอหอยเดือนแตกนะอยากเสริมดังอยากสุดอยากงามขับปีงามขับปีโดยตั้งใจไว้ซี่ดอกไป้ตั้งใจได้หรือไม่ได้โดยโดยโดยได้บอกสิหลัโอเคบ้ะโอเคแต่คนแต่ถือว่า มาเปิดใจเนี่ยโปรโมทสินค้าเป็นน้ำมือนีิทุกคนเดลยน้ำนมเบิ้งมาฮอตนี่บ่หรือว่าเห็นแล้วอยากได้เนาะเอาสิขึ้นทางติดต่อคุณให้ว่าเป็นเบอร์โทรหรือว่าไลน์หรือว่าเฟซเนาะอ่าเพื่อว่าสนใจอยากอุดหนุนทางเพิตของทุกคนเนาะไปบริจาคบัตรถืออะเราเรามีก็มีบอลฝากส่งให้เนาะผลส่งด่วนเนาะดูนั่นแหละดูเอ้าอะไรก็สิได้ขอโตกับได้บัตรในโอลิมปัสที่ว่าหลายนาทีพอสมควรนล่นแหละ ก็ให้โชกให้มันให้ร่ำให้รวยเนาะในการค้าขายก็ได้หนุ่มว้ไปสี่ขามปีแล้วขอให้ปังงขามปีเนะขอให้ได้เงินสูงดังขามปีอืมโอเคโอเคอ่ะในขอตัวกบกันสบายดี